เกิดมาเป็นขอทาน ทำไมอาภัพอย่างนี้ ขอเงินหน่อย ขอเงินหน่อย ข้าขอฝากเงินไว้ที่เจ้าได้ไหม
ได้ข้าจะเก็บไว้เจ้าอย่างดี
ขอบคุณเจ้ามาก เดี๋ยวข้าจะมาเอาคืนเองนะ
นี่ก็นานแล้วนะ ทำไมชูชกยังไม่มาเอาเงินคืนอีก
ข้าว่ามันตายไปแล้วล่ะ เราเอาเงินไปใช้ดีกว่า
ถ้ามันยังไม่ตายล่ะ
เราค่อยหาผ่อนมันทีหลัง
ข้ากลับมาเอาเงินของข้าคืนแล้ว
ข้านึกว่าเจ้าตายไปแล้วสิ
ข้ามีเหตุจำเป็นเลยเอาเงินไปใช้ก่อน
ข้าจะเงินของเจ้าหมดแล้ว ข้าขอผ่อนคืนได้ไหม
ไม่ได้ ข้าจะเอาเดี๋ยวนี้
นี่ท่านจะเครียดไปทำไม ท่านจะเอาข้าไปเป็นทาสเป็นเมีย ข้าก็ยอมหมดแหละ
เจ้านี้ทำงานดีแท้ สมแล้วที่ข้าเอาเจ้ามาเป็นเมีย
ไปกวาดบ้านถูบ้านหน่อยสิ
เจ้าก็ทำเองสิ
จะทำหรือไม่ทำ
ไม่ทำมิจดาเมชิโชคยังทำเองเลย เจ้าอย่ามาขึ้นเสียงใส่ข้าเซ็ง
ผัวข้าทุบตีข้าเหมือนกับผักกับปลา
ผัวข้ามันไล่ข้าออกจากบ้าน เพราะข้าไม่ได้ดั่งใจมัน
เป็นเพราะอมิตดาแท้ๆที่ทำให้เราเป็นเช่นนี้ คอยดูเถิดเดี๋ยวข้าจะเล่นงานนางอมิตดาเอง
นี่อมิตดา เจ้ารักผัวเจ้ามากหรือไง เป็นแค่ขอทานขอคนอื่นกิน เจ้าจะอยู่กับเขาได้อย่างไง
เจ้าทำให้ข้าโดนผัวข้าด่า เจ้ามันพวกการีชอบให้ผัวอยู่อย่างสุขสบาย ทำไมไม่ให้ชูชกทำงานบ้าง
ไม่ได้หรอก ข้าจะทำอย่างนั้นเยี่ยงไร ในเมื่อข้าถูกสั่งสอนมาดีกุลสตรีพ่อแม่อบรม
ถึงเจ้าจะดีก็หาผัวที่ดีไม่ได้ ไหนว่าพ่อแม่เจ้าดีนะ ทำไมถึงให้มาแต่งงานกับขอทาน พี่ว่าเจ้าอย่าอยู่นานเลยนะ รีบหาผัวใหม่ซะ
อันความทุกข์ทั้งสองสิ่งเราไม่ว่า เหมือนสิ้นบุญวาสนา ถ้าเป็นข้า ข้าขอตายเป็นผีดีกว่าอยู่กับขอทาน
รีบคิดให้ดีนะ อย่าอยู่นานเดี๋ยวเฉาตาย
เจ้าร้องไห้เป็นไรมาหรือ
ก็พวกชาวบ้านนะสิ มารุมด่าข้า หาว่าข้าไม่เคยเจ้าทำงาน
เดี๋ยวข้าช่วยทำเองก็ได้
ไม่ได้หรอก มันผิดประเพณี เจ้าต้องไปหาทาสรับใช้มาให้ข้า เพราะตอนนี้พระเวสสันดรถูกเนรเทศออกนอกเมือง เจ้าต้องไปขอสองกุมารมาให้ข้า
ข้าจะลากสังขารของข้าไปได้ยังไง
แค่นี้เจ้าทำให้ข้าไม่ได้ ข้าจะไม่อยู่กับเจ้าแล้ว
เรื่องแค่นี้ใครจะทำไม่ได้ พระเวสสันดรเจ้าอยู่ที่ไหนข้าต้องการความช่วยเหลือจากท่าน เสียงใครเอะอะโวยวายเจ้าหมาใคร ข้ามาหาพระเวสสันดรข้าเป็นทูตแห่งเมืองพาราณสีเขายกโทษให้ พระเวสสันดรแล้วข้าต้องการพบเขา ตามข้ามา ครับ ข้ากลับมาเงินของข้าคืนแล้ว
ข้านึกว่าเจ้าตายไปแล้วสิ
ข้ามีเหตุจำเป็นเลยเอาเงินไปใช้ก่อน
ข้าทิ้งของเจ้าหมดแล้วข้าก็มาคิด
ไอ้จ้า โอ้ อย่าก็หลงเว้ย เจ้านี้ทำงานดีแท้สมควรที่ข้าเอาเจ้า มาเป็นเมียจริงๆ โอ้ เจ้านี้ทำงานดีแท้สมแล้วที่ข้าเอาเจ้ามาเป็นเมีย
ผัวข้าทุบตีข้าเหมือนกับผักกับปลา
ผัวข้ามันไล่ข้าออกจากบ้าน เพราะข้าไม่ได้ดั่งใจมัน
เป็นเพราะนางอมิตดาแท้ๆที่ทำให้เราเป็นเช่นนี้ เดี๋ยวข้าจะจัดการนางอมิตดาเอง
นี่อมิตดา เจ้ารักผัวเจ้ามากหรือไง เป็นแค่ขอทานขอเงินคนอื่น เจ้าจะอยู่กับเขาได้อย่างไร
เจ้าทำให้ผัวข้าด่าข้า เจ้ามันพวกกาลี ชอบให้ผัวอยู่อย่างสุขสบาย ทำไมไม่ให้ชูชกทำงานบ้าง
ข้าจะทำอย่างนั้นได้เยี่ยงไร ในเมื่อข้าถูกสั่งสอนมาดี กุลสตรีพ่อแม่อบรม
ฮึถึงเจ้าจะดีแต่ก็หาผัวที่ดีไม่ได้ ไหนว่าพ่อแม่เจ้าดีนักทำไมถึงให้มาแต่งงานกับขอทาน พี่ว่าเจ้าอย่าอยู่นานเลย รีบหาผัวใหม่ซะ
อันความทุกข์ทั้งสองสิ่งเราไม่ว่า เหมือนสิ้นบุญวาสนา
เอาเลยนะ
มาแล้ว
ข้ากลับมาเงินของข้าคืนแล้ว
ข้านึกว่าเจ้าตายไปแล้วสิอีก
ข้ามีเหตุจำเป็นเลยเอาเงินไปใช้ก่อน
ข้าใช้เงินของเจ้าหมดแล้ว ข้าขอผ่อนคืนได้ไหม
ไม่ได้ ข้าจะเอาเดี๋ยวนี้
นี่ท่านจะเครียดไปทำไม ท่านจะเอาข้าไปเป็นทาสเป็นเมีย ข้าก็ยอมหมดแหละ